ทางการจีนกำลังสืบสวนกรณีการเสียชีวิตของนักวิ่งมาราธอน ยี่สิบเอ็ด คน สืบเนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน และอุณหภูมิเย็นจัดระหว่างการแข่งขันวิ่งอัลตรามาราธอน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ที่เมืองไป่หยิง มณฑลกานซู่ ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ การแข่งขันวิ่งอัลตรามาราธอนนี้จัดขึ้นที่เขตป่าหินแม่น้ำเหลือง หรือ Yellow River Stone Forest ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในเขตตำบลจิงไต่เมืองไป่หยิน แต่เมื่อถึงช่วงบ่าย เกิดฝนน้ำแข็งและลูกเห็บตกลงมาอย่างต่อเนื่องในแถบหุบเขา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางวิ่งมาราธอน ทำให้อุณหภูมิในบริเวณดังกล่าวลดลงอย่างรวดเร็ว สื่อของทางการจีนรายงานว่า เจ้าหน้าที่มณฑลกานซู่ได้จัดตั้งคณะสืบสวน เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตดังกล่าว ท่ามกลางคำถามว่าทำไมผู้จัดการแข่งขันจึงเพิกเฉยต่อคำเตือนของศูนย์ข้อมูลเตือนภัยว่าด้วยสภาพอากาศแปรปรวนก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
进行进一步深入调查。在此，作为赛事主办方，我们深感内疚和自责。
ในขณะที่รายงานสภาพอากาศซึ่งยังไม่ได้รับการยืนยันระบุว่าอุณหภูมิในแถบหุบเขาบริเวณนั้นลดลงมาอยู่ที่ระดับลบ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ณ ช่วงเวลาที่ทำการแข่งขัน รายงานจากสำนักข่าวซินหัวระบุว่าในจำนวนผู้เข้าร่วมแข่งขัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน มี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนได้รับการยืนยันว่าปลอดภัย หรือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด คน เจ้าหน้าที่เมืองป่ายหยินระบุว่าได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยมากกว่า เจ็ดร้อย คน เพื่อช่วยเหลือบรรดานักวิ่ง แต่การกู้ภัยเป็นไปอย่างยากลำบากครับ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็น ลมพัดแรง ภูมิประเทศที่สลับซับซ้อน รวมทั้งมีดินถล่มบางจุด ผู้รอดชีวิตบางคนเล่าเหตุการณ์ให้แก่ผู้สื่อข่าว รวมทั้งโพสต์ทางสื่อสังคมออนไลน์ว่าอุณหภูมิลดลงจนถึงระดับเย็นจัดขณะทำการวิ่ง นักวิ่งหลายคนสวมเพียงเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น บางคนบอกว่าตนกดปุ่มสัญญาณเรียกคนช่วยบนอุปกรณ์ จี พี เอส ก่อนหมดสติไป และฟื้นขึ้นมาเมื่อมีคนมาช่วยแล้ว ขณะที่บางคนบอกว่าพวกเขาตัดสินใจหยุดทำการแข่งขันและวิ่งกลับ แต่ระหว่างทางเห็นนักวิ่งหลายคนนอนอยู่กับพื้น ซึ่งเชื่อว่าอาจเสียชีวิตแล้ว สื่อมวลชนในท้องถิ่นรายงานว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตมีนักวิ่งระยะไกลผู้มีชื่อเสียงของจีน เหลียงจิง และหวงกวนจุ้น เจ้าของเหรียญทองวิ่งมาราธอนในกีฬาพาราลิมปิกแห่งชาติของจีนเมื่อปีคศ สองพันสิบเก้า รวมอยู่ด้วยครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ผู้รายงานครับ